ใครที่ ชอบใช้สี แต่ก็ไปไม่เป็น อยากจะใส่สีนู่นนี่นั่น สุดท้ายก็กลับมาขาวเทาดำอย่างเดิม วันนี้คลิปนี้น่าจะถูกใจค่ะ เป็นการจับคู่แบบสายเท่นะคะ ส่วนใหญ่ของลุคที่เป็นสาวเท่เนี่ยนะคะ ในมุมของสีเนี่ยส่วนมากก็จะชอบคุมโทนกันอย่างเช่นดำหมดเข้มหมดนะหรือขาวหมดอะไรเงี้ยสุดแท้แต่ส่วนมากจะออกไปทางเข้มเข้มมากกว่านะในมุมของสายอาร์ตก็สุดแท้แต่นะคะ เราจะใส่สีที่มันเป็นโทนเดียวกันเลยก็ได้นะโทนเดียวกันเลยอย่างเช่นสมมติว่าเสื้อดำกางเกงดำหรือดำทั้งชุดรองเท้าก็ดำกระเป๋าก็ดำสุดแท้แต่คือคุมโทนให้เป็นสีดำมันก็จะดูมีความเป็นอาร์ต ยิ่งถ้าไปบวกกับแบบที่ดูแบบมีความสร้างสรรค์แล้วกันนะแบบมีอะไรเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะลุคมันก็จะยิ่งแลดู strong มากขึ้นนะสายแฟร์ <laughs> สายแฟร์หรือสายแรงๆแบบ dramatic look อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาเป็นคนที่ชอบความโดดเด่น ฉะนั้นก็จะเป็นคนที่กล้าใช้สี อันนี้ในมุมของการใช้สีเนี่ยโค้ชเอามาฝาก 3 มุมมองด้วยกันนะก็นะสายแฟร์อยากจะเปรี้ยวจี๊ดจี๊ดใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้เอาสีที่มันตัดกันหรือภาษาสีเขาเรียกว่า high contrast คือสีที่มันอยู่ตรงข้ามกันสุดขั้ว อย่างเช่น แดงกับเขียว อย่างเช่น ม่วงกับเหลือง อย่างเช่นน้ำเงินกับส้ม อันนี้จะเป็นแบบสุดขั้วเลยอะสุดขั้วสุดติ่ง และนี่มันอยู่ที่ว่าเราจะไปใช้กับสีไหนก็สุดแท้แต่เรา อย่างเช่น สมมติเสื้อกางเกงก็ได้นะ เอาสีตัดกันหรือจะเป็นแบบ ไอ้ตัดกันมาอยู่ที่เป็นผ้าพันคอเล็ก ๆ ก็อยู่ ถ้ายิ่งพื้นที่เยอะความแรงมันก็ยิ่งเยอะแค่นั้นเอง ก็ไปเลือกเอาตามสะดวกใจเนาะ ส่วนที่ 2 ของสายแฟร์ก็คือการจับคู่เข้มกับเข้มนะ อย่างเช่น สมมติเราใส่ ดำกับแดงก็สวยนะ ดำกับแดงหรือดำกับ shocking pink หรือดำกับเหลืองนะ หรือจะเป็นแบบน้ำเงินเข้มเป็นสี dark ทั้งหลาย แล้วก็ไปตัดกับสีเข้ม อย่าง น้ำตาลเข้มกับส้มเข้มก็สวยนะ คือในมุมของสีเข้มกับเข้มเนี่ยจะให้ลุคที่ดูมี power นะ เชื่อว่าคลิปนี้ จะทำให้หลายคนเริ่มรู้สึกมั่นใจกับการใส่สีมากขึ้นนะคะ ลองไปจับคู่ดู สีไม่ได้เป็นเรื่องของความผิดถูกนะคะ สีเป็นเรื่องของความรู้สึก ถ้าเราใส่แล้วเรารู้สึกว่าเราเอาอยู่นะ เราใส่แล้วรู้สึกมัน spark พลังใจใส่ไปค่ะพวกเรา ก็อยากให้ทุกคนสนุกกับการใช้สีนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีงาม อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็แชร์คลิปนี้ไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ